สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้าน Wimol Tapae เชียงใหม่นะครับทางผมก็เป็นตัวแทนจำหน่ายนาฬิกาแล้วก็รับซ่อมนาฬิกาของแท้นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิว Tissot PRX ระบบอัตโนมัติที่มาด้วยฟังก์ชัน chronograph นะครับ ก็หลังจากที่ทางแบรนด์ Tissot เนี่ยปล่อยตัว auto chronograph ทั้งสองสีนี้มานะครับ ก็เป็นประเด็นเหมือนกันว่าทำไมมันไม่ทำสีที่แบบเออเฮ้ย ที่มันโดนใจจริงๆ หรือว่าที่แบบเออมันต้องมาแพนด้าบ้างนะ เพราะว่าในหน้าตาแบบนี้ในรูปสามวงเล็กๆแบบนี้มันต้องมีในส่วนของแพนด้าบ้าง รุ่นนี้ก็จะมาเป็นในวงข้างในเนี่ยก็จะเป็นออกแบบสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับพื้นหน้าปัดสีขาว คล้ายๆว่าเป็นการผสมผสานในสองรุ่นที่เหลือนั่นเองนะครับ ก็สวยนะ ยอมรับเลยว่าถ้าเกิดพูดถึง Auto Chronograph PRX เนี่ยก็ผมยกให้เรือนนี้เป็นเบอร์หนึ่งในใจ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นหน้าปัดน้ำเงินที่เป็นหน้าปัดน้ำเงินยืนพื้นนะครับส่วนใครที่แบบเออรู้สึกว่าชอบสี rose gold อยากได้แบบความมีความเป็นผู้ใหญ่นิดนึงก็มองเป็นในส่วนของตัวเข็ม rose gold ได้นะครับ ก็เรือนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในพิกัดกันก่อนนะครับ อย่างตัวเรือนเนี่ยสี่สิบสองนะครับ ถ้าเกิดเราดูเนี่ยเราวัดเนี่ย เนี่ยนะครับ ก็อยู่ประมาณสี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ความหนาของเครื่องพวก World Jewel Auto Chronograph เนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณเนี้ยสิบสี่ สิบห้า อันนี้คือแบบอย่างบางแล้วนะ สิบสี่ สิบห้า นี่คือบางแล้วนะครับ ถ้าเกิดไปเห็นในนาฬิกาพวกนาฬิกา diver จริงๆอ่ะเผลอๆสิบหก สิบเจ็ด ก็มีนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว lug to lug เนี่ยหรือว่าหูสายถึงหูสายเนี่ยเรือนนี้เราต้องวัดตั้งแต่ ตั้งแต่ข้อแรกด้วยนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ ห้าสิบสาม นะครับ ประมาณ ห้าสิบสาม อ่า แล้วก็ในส่วนของตัวน้ำหนักอะไรต่างๆเนี่ยผมลงให้ตรงนี้นะครับ ก็ว่าง่ายคือมันเป็นนาฬิกาเคสไซส์สี่สิบสองที่นะครับดูมีอะไรค่อนข้างเยอะนะครับ เนื่องจากมันเป็นเครื่อง auto จับเวลานะครับ chronograph กับ chronometer เนี่ยเพื่อนๆต้องแยกให้ออกนะครับ ใครที่แบบเออดูคลิปนี้คลิปแรกก็อาจจะสงสัยหรืออาจจะเอาจับมาเป็นอันเดียวกัน ซึ่งมันคนละอย่างนะครับ ถ้าเป็น auto ที่เป็น chronograph นะครับ ก็จะเป็นการจับเวลา chronograph คือจับเวลา ถ้าเกิด chronometer ก็คืออัตราการคลาดเคลื่อนนะครับที่ผ่านการรับรองนะครับ ก็คือ chronometer นั่นเองนะครับโดยส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราจะได้ยินคำว่า chronometer chronometer เนี่ยจะอยู่ในแบรนด์สวิส แต่ถ้าเกิดเป็นฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะไม่มีมาตรฐาน chronometer นะครับ ส่วนใหญ่จะไม่มีนะครับ ซึ่งก็เขาจะเอามามาแบบว่าคือบางทีก็เอามาชนกันบ้างแหละ เอามาเทียบเคียงกันบ้างแหละนะครับ ในในส่วนของตัวเครื่อง แต่เอาจริงๆนะบางแบรนด์ที่แบบเดินตรงจริงๆอ่ะก็อย่างพวก Grand Seiko อย่างเงี้ยมันไม่จำเป็นต้องได้ chrono เลยนะครับ มันเดินแม่นกว่า chrono อีกนะครับ ก็อันนั้นก็จะเป็นส่วนของตัวแบรนด์เขานะเรือนนี้นะครับจุดเด่นหน้าตาแหละนะครับยืนพื้นขาวมาเลยแล้วก็ทำแบบช่องสามวงเนี่ยออกแนวแบบโทนมืดนะครับออกแนวแบบเป็นสีกลมๆหน่อยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหน้าปัดที่เป็นสีขาวเนี่ยเขาก็เป็นทำแบบขีดตารางลงมานะครับเป็นขีดเส้นสายลงมาเวลาเรามองหน้าปัดใกล้ๆหรือว่าเห็น detail หน้าปัดใกล้ๆเนี่ยมันดูมีอะไร นะครับก็ค่อนข้างที่จะเนื้องานเนี่ยละเอียดนะครับแล้วก็จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือมันมาพร้อมกับพวกฟังก์ชันเข็มต่างๆนี่แหละนะครับเข็มจับเวลานะครับเข็มจับเวลาที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยมันจะอยู่ในตำแหน่ง สิบสองนาฬิกาคือตรงนี้นะที่มันยังไม่ขยับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้เข็มจับเวลามันขยับเนี่ยก็กดด้านบนหนึ่งครั้งนะครับ จะต้องกดแข็งหน่อยนะครับใครที่เพิ่งเคยใช้ auto chronograph เนี่ยตกใจว่าเอ้ยทำไมมันแข็งจังมันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับเพราะมันเป็นระบบกลไกทั้งหมด ก็ถ้าพูดถึง auto จับเวลาเนี่ยคือถ้าพูดถึงในสายช่างนะครับก็ เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะปวดหัวเหมือนกันเพราะว่ากลไกการทำงานเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่ auto อ่ะมันมีการจับเวลาเข้าไปอีกชุดเฟืองชุดกลไกมันซับซ้อน double เข้าไปอีกนะครับก็ใครที่เล่นพวกนี้ก็ต้องรู้เนาะเวลามันมีปัญหามีเสียอะไรมาถ้ามันหมดประกันเนี่ยก็ค่าซ่อมก็จะราคาค่อนข้างสูงถึงสูงมากนะครับ อ่านี่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับเป็นกลไกที่ค่อนข้างซับซ้อนสุดๆนะครับ คือมันเดินได้พวกนี้มันไม่มีแผง circuit แล้วนะมันเป็นชุดกลไกของเขาล้วนๆพอเราอยากให้เขาหยุดเราก็กดหนึ่งครั้ง นะครับแล้วก็กดปุ่มด้านล่างหนึ่งครั้งมันจะเป็นการดีดสปริงกลับเลยนะครับในตำแหน่ง สิบสองนาฬิกานะครับส่วนเข็มวินาทีของเรือนนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นเขาเดินอยู่ฝั่งซ้ายมือสุดนะครับเขาก็จะเดินอยู่ อ่า เรามาดูในส่วนของตัวเรือนเนื้องานกันบ้างตัวเรือนเนี่ยสวยมากผมยอมรับเลยว่าผมชอบตั้งแต่แรกเห็นแล้วที่มันเป็นแบบ auto chronograph ที่ทำมาในรูปแบบ พี อาร์ เอ็กซ์ คือมันมานาฬิกาแนววินเทจอย่างเห็นได้ชัด พี อาร์ เอ็กซ์ อะนะคือมันมีการขัดเนื้องานที่ออกแนวแบบเห็นลวดลายเส้นสายแล้วก็ขัดแบบด้านๆซึ่งสวยมากๆเวลามองด้านข้างอย่างนี้ยิ่งสวยคือใครที่ต้องการนาฬิกา look แบบคลาสสิกอะแล้วก็มีความหรูหรานิดหน่อย พี อาร์ เอ็กซ์ เป็นคำตอบที่โคตรดีใครฝึกใส่ใหม่ๆอาจจะไม่ต้องถึง auto chronograph ก็ได้เอาเป็น auto ปกติของทาง พี อาร์ เอ็กซ์ ก็ก็แจ่มแล้วนะครับก็ค่อนข้างบางแหละนะครับประมาณสิบสี่อ่าประมาณสิบเอ็ดมิลนะครับความความหนาของเรือน auto พี อาร์ เอ็กซ์ ธรรมดานะประมาณสิบเอ็ดมิลก็ถือว่าใช้ได้มากๆนะครับบางเลย พอมาดูในเรือนฝาหลังของเรือนนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นกลไกที่แบบ มันมีความละเอียดมันมีความซับซ้อนมากๆถ้าเกิดใครที่เล่นนาฬิกาพวก อี ที เอ Valjoux เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดเจ็ดห้าสาม พวกเนี้ยเพื่อนๆจะเห็นว่าเออมันอยู่ในแบรนด์แบบหลักหลายๆแสนก็ก็เห็นมาหลายๆหลายๆเรือนเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดเราพูดถึงในตัวเครื่องตัวอะไรเนี่ยผมว่าในราคา หกหมื่นเจ็ดพัน นะครับป้ายนะเรือนเนี้ยยังไม่ได้รวมส่วนลดเนี่ยผมว่ามันก็โคตรคุ้มละนะครับคือพวกเนี้ยถ้าเราตีชนก็พวกโอเมก้าได้เลยนะครับ ไอ ดับเบิลยู ซี ก็มีเหมือนกัน เจ็ดเจ็ดห้าสาม เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ นะครับหรือว่าแบรนด์แบบ แบรนด์แบบแพงๆก็มีเหมือนกันนะครับที่ที่ไม่ใช่ราคาหลักหมื่นแบบนี้นะคือราคาอัพเกิน สองถึงสาม แสนเขาก็ใช้พวก auto ที่เป็น chronograph ก็เป็นพวกนี้แหละ ไม่หนีวอลจูเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดเจ็ดห้าสามหรือว่าเป็นพวกที่แบบเป็น base พื้นฐานก็พวกวอลจูอยู่ดีนั่นเองนะครับ พวกเนี้ยการสำรองพลังงานหกสิบชั่วโมงแล้วนะก็ถือว่าพัฒนาไปจากเดิมเยอะแล้วก็ความถี่ที่ สองแปดแปดศูนย์ศูนย์ แล้วนะครับก็เป็นเครื่องที่บอกได้เลยว่าบอกได้เลยเต็มปากเต็มคำนะว่าเป็นเครื่องที่ดีมากเครื่องหนึ่งนะครับแล้วก็การขัดตัวโรเตอร์เนี่ยก็ทำออกมาเฉพาะแบรนด์ Tissot ด้วยนะครับสวยงามจริงๆ เวลาดูฝาหลังนี่ผมแบบแบบมีความสุขมากนะครับเพราะเห็นการขัดตัวจานเหวี่ยงหรือว่าในส่วนของตัว จากกรอหรือว่าตัวจานทับต่างๆนะครับสวยมากๆนะครับเรือนนี้แล้วก็ในชุดตัว balance spring หรือว่าในส่วนของตัวโรเตอร์ต่างๆเนี่ยก็มีความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็มีการปัดแต่งที่สวยมากๆนะครับ เรือนนี้แฮกเข็มวินาทีได้แล้วก็ขึ้นลานผ่านเม็ดได้นะครับพอเราแฮกในตำแหน่งศูนย์อย่างเงี้ยนะครับเข็มวินาทีฝั่งซ้ายมืออย่างเงี้ยก็จะหยุดพอเรากดลงไปสุดเข็มวินาทีของเขาก็จะเดินนะครับ การขึ้นลานก็สามารถขึ้นลานได้ด้วยมือได้เลยดูการหมุนในใน ในตอนที่ยังไม่ได้ดึงเม็ดนะครับก็คือเราขึ้นลานผ่านเม็ดได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เรารู้ไปแล้วเนาะฝั่งซ้ายมือเป็นเข็มวินาทีนะครับเข็มจับเวลาคือเข็มใหญ่นะครับเข็มยาวที่สุดส่วน ในเข็มนี้นะครับก็จะเป็นการ จับสามสิบนาทีก็คล้ายๆว่าถ้าเกิดตัวเข็มจับเวลาเนี่ยหมุนครบหนึ่งรอบในฝั่งนี้จะขยับหนึ่งขีดนะครับ นะแล้วก็ถ้าเกิดในส่วนสามสิบวินี้ขยับ ขยับครบสามสิบ นาทีก็ฝั่งนี้ก็จะขยับหนึ่งขีดนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นอะไรที่มันค่อนข้างที่จะดูแมนนวลดูแบบ ดูแบบเหมือนเป็นนาฬิกาชุดกลไกที่ที่น่าเล่นมากๆนะครับ หลายคนถามนะครับมันจะทำบางกว่านี้ไม่ได้แล้วเหรอมันไม่ได้แล้วนะครับอันนี้คือโคตรซับซ้อนแล้วนะครับ ก็อันนี้คือบางที่สุดของตัวออโต้จับเวลาถ้าเกิดเพื่อนๆรู้สึกว่าของตัวเองเนี่ย มันบางได้กว่านี้นะครับมันผมคิดว่าน่าจะเป็นใช้ทานแล้วล่ะนะครับเพราะว่าถ้าเป็นออโต้เนี่ยแล้วจับเวลาด้วยเนี่ย คือมันจะหนาแบบนี้เป็นเป็นปกติเลยนะครับ ลองมาดูบนข้อมือกันนะครับเรือนนี้ผมตัดสายออกข้างละสองข้อนะครับเวลามันอยู่บนข้อมือเนี่ยบนข้อมือ หกจุดสาม นิ้วนะครับผมก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ แล้วเวลาเราหมุนข้อมือนะครับมันก็จะมีความแบบ สายเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นการขัดเงาหมดอะแต่ผมชอบสายแบบนี้นะเวลามันโดนรอยนิ้วมืออะไรอย่างเงี้ยเวลาจับเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่โดนแบบ เห็นแบบรอยนิ้วมือหรือว่าเห็นคราบพุ่งออกมามันจะค่อนข้างเนียนนะครับมันจะค่อนข้างแบบกลืนกันไปหมดแล้วเวลามันหมุนข้อมือเนี่ยมันจะมีความวิ้งวังของในตำแหน่งข้อต่อต่างๆเนี่ยซึ่งสวยมากสวยแบบไม่วิ้งเกินอะสวยแบบสวยแบบดูดีอะนะครับแล้วพอมาอยู่ในตำแหน่งนี้เออก็รู้สึกได้เลยว่าเออมันมีความที่แบบ หนานิดนึง แล้วก็มีในส่วนของตัวข้อต่อในข้อแรกเนี่ยนะครับหูสายเนี่ยมันจะมีความโค้งๆโก่งๆมีช่องนิดนึงนะครับ มันไม่ได้เป็นแบบบางเฉียบหรือว่าลักทุลักสั้นใส่สบายนะครับ ก็อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของนาฬิกาพวกออโต้จับเวลาอยู่แล้วนะครับ มันเป็นนาฬิกาก้ำกึ่งนาฬิกาสปอร์ตกับนาฬิกาเดรสนะครับ ถ้าเราพูดถึงในพวกพวกออโต้จับเวลานะครับ มันมีความเป็นสปอร์ตแล้วก็มันมีความเป็นเดรสนะครับ มันก็จะออกแนวแบบกลางๆแบบนี้แหละนะครับ อ่าแล้วถ้าเกิดเราดูในส่วนของหน้าปัดดีๆเนี่ยเราจะเห็นในส่วนตัวช่องวันที่ถูกไหมครับ ก็ตรงนี้นะครับ เวลาปรับเนี่ยเราจะไม่ได้ปรับมาในส่วนของตัวเข็มตัวปกติตรงนี้นะครับ เวลาการปรับวันที่ของเครื่องออโต้จับเวลาโดยส่วนใหญ่นะครับ มันจะมีไม่ใช่ส่วนใหญ่แหละเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ มันจะมีรูเล็กๆอย่างนี้นะครับ จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ หรือว่าจะอยู่ฝั่งล่าง หรือจะอยู่ตรงกลาง อันนี้ก็ต้องแล้วแต่รุ่นนะครับ แต่รุ่นนี้จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ จะเห็นปุ่มเล็กๆตัวนี้นะครับ เราต้องเอากดเข้าไป มันจะมีอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ของของเรือนนี้นะครับ ก็คือจะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นแท่งพลาสติกเล็กๆอย่างนี้นะครับ เขียนคำว่า Tissot ซึ่งปกติเนี่ย ถ้าเป็นในรุ่น พี อาร์ เอ็กซ์ Auto จับเวลารุ่นก่อนเนี่ย ที่ในรูปแบบน้ำเงิน รูปแบบหน้าขาวทองอะไรเงี้ย มันไม่มีตัวนี้ให้นะครับ ซึ่งอันนั้นผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาลืมหรือว่ายังไง แต่มันไม่มีให้จริงๆ แต่พอมาในสีนี้เนี่ย มันก็มีตัวนี้แถมมาให้แล้วนะครับ ซึ่งเรากดหนึ่งครั้งเนี่ย มันก็จะเป็นการปัดวันที่นะครับ เนี่ยนะครับ วันที่ยี่สิบห้า อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะครับ ที่เขาแถมมาให้นะครับ ก็คือในส่วนของอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ นี่ ซึ่งตัวเนี้ยเป็นอะไรที่แบบว่าผมบอกเลยว่ามันต้องมีทุกรุ่นที่เป็น พี อาร์ เอ็กซ์ เลยนะครับ เพราะว่า เพราะว่าตัวสายเนี่ยมันคือการเอาสายออกนั่นเอง คือจริงๆแล้วเนี่ยตัวเนี้ยรุ่นเนี้ยหรือว่าในรูปของแบบของ พี อาร์ เอ็กซ์ ที่มันทำออกมาเนี่ย มันจะเป็นฟังก์ชันแบบสายที่เราสามารถดึงออกมาได้โดยการบีบในส่วนนี้ใช่ไหม แต่การที่เราจะบีบในส่วนนี้ได้เนี่ย คือถ้าเกิดใครไม่มีเล็บเนี่ย ผมบอกเลยว่าเล็บฉีกนะครับ ก็ทาง พี อาร์ เอ็กซ์ คงได้ยินเนาะ หรือว่าได้ยินเสียงบ่นของพวกเรานี่แหละ แล้วเขาก็เลยทำในส่วนของตัวนี้มาให้ ซึ่งในอุปกรณ์เนี้ยจะมีให้ในเฉพาะรุ่น Auto Chronograph เรือนนี้เท่านั้นนะ หมายถึงว่าถ้าเกิดเป็นตัวแบบ ออโต้ทั่วไป หรือว่าเป็นระบบใช้ถ่านอื่นๆ อย่างเงี้ย มันยังจะไม่มีตัวนี้มานะครับ มันจะมีมาให้ในส่วนของตัวเฉพาะรุ่นนี้นะครับ วิธีการก็คือ ก็คือเป็นการบีบออกนี่แหละ แทนนิ้วมือนั่นแหละครับ ซึ่งมีแล้วแบบชีวิตดีขึ้นเยอะมากๆนะครับ แล้วก็เอาออกง่ายมากๆ วิธีการเอาเข้าก็ง่ายกว่าเดิมอีกนะครับ ก็ประมาณนี้นะ อันนี้คือทั้งหมดแล้วนะครับของรุ่นนี้นะครับ ส่วนวิธีการใช้งานเนี่ย ถ้าเกิดใครไม่รู้เนี่ย เขาก็มีในส่วนของตัวอันนี้แถมมาให้นะครับ เขาจะบอกว่าเป็น Change Step Guide นะครับ ก็เราไปสแกน คิว อาร์ Code ไปดูได้นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของเรือนนี้แล้วนะครับ ก็สรุปนะครับ Auto PRX Chronograph เรือนนี้นะครับ ก็จัดว่าเป็นหนึ่งในนาฬิกาเดรสที่ดูดีนะ แล้วก็รวมถึงนาฬิกาสปอร์ตได้ด้วยนะครับ คือภาพลักษณ์มันจะออกแนวแบบ sport dress นิดหน่อย จะอยู่แบบกลางๆ มันไม่ได้แบบออกแนวแบบเดรสจะจัดซะทีเดียวนะครับ มันจะมีความเป็นสปอร์ตก็คือมันมีฟังก์ชันจับเวลานะครับ มันเลยทำให้ auto เรือนนี้นะครับที่จับเวลาได้เรือนนี้นะครับ มันค่อนข้างมีเสน่ห์ เพื่อนๆอยากใส่ออกงานก็ได้ เพื่อนๆอยากใส่แบบไปลุยๆไปแบบเท่ๆไปแบบ ดูแบบแนว look แบบสปอร์ตนิดนึงก็ได้นะครับ เรือนนี้คือตอบโจทย์จริงๆ แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องตัวอะไรเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ใครที่ชอบ auto จับเวลานะครับ ชอบกลไก mechanical ดูซับซ้อนหน่อย แล้วก็ชอบใช้อะไรที่แบบเออ มันรู้สึกว่ามันมีอะไรอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยนะครับ auto chronograph เรือนนี้น่าสนใจมากๆนะครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าเออสนใจเรือนนี้แล้วล่ะนะครับ ก็เพิ่ม คิว อาร์ code ท้ายคลิปนะครับ แล้วก็ทักมาสอบถามราคาพิเศษได้นะครับ พิเศษสุดนี่คือโอนโอนเงินนะ ส่วนใครที่สนใจเรือนนี้แบบผ่อนชำระนะครับ เพื่อนๆก็สามารถทำรายการผ่าน Shopee ได้เหมือนเดิมนะครับ ใครมีโค้ด ไปกดติดตามไว้ก็จะมีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมให้นะครับ ก็ยังไงนะครับ วันนี้ผมบอสนะครับ จาก channel Wimol Tapae ก็ฝากเรือนนี้ไว้เท่านี้นะครับ แล้วเราเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ